นี่เป็นวิธีนึ่งข้าวเหนียวที่เราใช้ทุกเช้า ที่นึ่งข้าว กินกันภายในครอบครัว จะอิงวิธีการแบบ ดั้งเดิมนิดนึง แต่ก็สะดวกสบายที่ใช้ด้วยหม้อหุงข้าวไฟฟ้าค่ะ ก็ใช้ข้าวเหนียว ข้าวสารเหนียวอยู่6ถ้วยตวงนะคะ แช่ไว้ ประมาณ 3-4 ชั่วโมง หรือทิ้งไว้1คืนก็ได้ค่ะ นี่เป็นโถแช่ข้าวเหนียว แล้วก็ล้างให้สะอาด ซาวน้ำล้างให้สะอาดนะคะ แล้วเราก็จะได้นำไปนึ่ง นี่เป็นอุปกรณ์การนึ่งข้าวเหนียวใช้หม้อหุงข้าวไฟฟ้าที่มาพร้อมกับซึ้งนึ่งนะคะ ขนาดเล็กค่ะ เราก็ใส่น้ำลงไปในหม้อข้าว ที่ขีด ล่างสุดเลยค่ะ เพราะบางทีเราลืม ถ้าไม่ใช้นาฬิกาปลุก ตั้งเวลาประมาณ 30 นาที แล้วก็คอยดูนาฬิกาแล้วลืม บางครั้งลืมแล้วก็ ข้าว จะสุกและน้ำจะแห้ง สวิตช์จะตัดอัตโนมัติด้วยตัวเอง ข้าวเราจะไม่เสียไม่แฉะเกินไป นี่เป็นซึ้งนึ่งเล็กๆ แล้วก็หา ผ้าขาว บางนะคะ หรือเป็นถุงนึ่งข้าวก็ได้ค่ะ เอารองไว้ก่อน การข้าวร่วงลงไป ข้างล่าง แล้วก็ใส่ ข้าวสารเหนียวที่แช่ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ใส่ลงไป ข้าวสารเหนียว6ถ้วย ก็จะพอดีกับ ซึ้งนึ่งขนาดเล็ก 6ถ้วยก็ประมาณลิตรกว่านิดๆนะคะ กดสวิตช์ หุง หรือนึ่ง นึ่งไป จนข้าวสุก นิ่มพอดีนะคะ ก็ประมาณ ใช้เวลา 30 นาทีค่ะ ถ้าเพื่อความสะดวกใครมีนาฬิกาปลุกก็ตั้งไว้ นี่ก็เป็นวิธีนึ่งข้าวเหนียวอีกวิธีหนึ่ง มีผู้แนะนำมาในเพจ Eat Farm Foods ที่ Facebook นะคะ บอกว่าไม่ต้องแช่ข้าว แต่ใช้ ข้าวสารเหนียว 3 ส่วนต่อข้าวเจ้า 1 ส่วน ก็หมายถึง ข้าวสารเหนียว 3 ถ้วย 3 ถ้วยตวงนะคะ ที่ใช้กับหม้อหุงข้าว แล้วก็ ข้าวเจ้า 1 ถ้วย 1 ถ้วยตวง เราก็ เพื่อไม่ให้เสียเวลา เราก็ ลองทำไปพร้อมๆกับ วิธีนึ่งข้าวเหนียว แบบที่ ใช้ นึ่งทุกๆวันค่ะ ผสมกันแล้วเดี๋ยวเราไป ล้างซาวน้ำให้สะอาด ทีนี้เราก็ ล้างข้าวสารให้สะอาดแล้วนะคะ ก็สังเกตดูว่า เราจะใช้หม้อหุงข้าวไฟฟ้าที่มีเคลือบ เทฟลอนค่ะ ก็จะช่วยเราได้มากเพื่อไม่ให้ข้าวแฉะติดหม้อ เดี๋ยวเรานำไปหุงกันเลยค่ะ เขาพูดบอกมาว่าให้ใส่น้ำเกือบนิ้ว ก็ได้ถามไปว่า หมายถึง1 นิ้วผสมกับข้าว หรือยังไงก็ยังไม่ได้ตอบมา เราก็เป็นคนที่ชอบลองทำอะไร ใหม่ๆ ทำแล้วดี ดีกว่าเดิม ง่ายประหยัดกว่าเดิม แล้วก็นำมาใช้ทำกัน 1 นิ้ว หรอ มันก็ไม่น่าใช่นะ ทั้งข้าวก็สูงขนาดนี้แล้ว นี่เป็นหม้อหุงข้าวขนาดเล็ก 1 นิ้วรวมข้าวมันก็ไม่น่าจะใช่ น่าจะเกือบ1 นิ้ว น้ำเหนือข้าว ไม่ทราบว่าเข้าใจ ถูกตามที่ เขาสื่อมาหรือเปล่า มันจะสำเร็จหรือเปล่านะ มันก็มีหลายปัจจัยนะคะ ที่จะทำให้ข้าวไม่สุกพอดี ก็อาจจะเป็นชนิดของข้าวสาร แข็งไปหรืออ่อนไป อันนี้เราก็ใส่มา พอใส่รวมกับข้าว มันก็ไม่น่าจะใช่เพราะข้าวสูงเป็นนิ้วแล้ว ลองดูใส่น้ำให้มันเกินเหนือข้าวมา ประมาณสัก ข้อนิ้วกลาง ก็เกือบ1 นิ้วแล้วนะคะ นี่เป็นข้าวสารเหนียว 3 ส่วนกับ ข้าวสารเจ้า1 ส่วน และข้าวน้ำ ใส่เหนือข้าว ประมาณเกือบนิ้ว เกือบ1 นิ้ว หรือ1 ข้อ เสียบปลั๊กก่อน กดหุงเลย เดี๋ยวมาดูผลงาน วิธีนึ่งข้าวเหนียวแบบนี้นะคะ ว่าจะโอเคไหม ถ้าโอเคสุกเหนียวนุ่ม พอดีเหมือนที่เขาบอก ก็จะเป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งที่ง่ายมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าไม่ดี ก็คงได้เป็นอาหารไก่ในฟาร์ม วิธีนึ่งข้าวเหนียวแพ็คคู่ 2 วิธี ตอนนี้ก็ครบ กำหนดเวลา 30 นาทีแล้วนะคะ วิธีนึ่งข้าวเหนียว ที่ใช้นึ่งทุกวันก็ ยังได้ผลดี สุกนุ่ม ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีนึ่งข้าวเหนียว ในหม้อหุงข้าวไฟฟ้าบนซึ้งนึ่งนะคะ นึ่งง่ายๆสะดวกสบายค่ะ เสร็จแล้วเราก็ เมื่อข้าวได้ ข้าวเหนียวนุ่มพอดีแล้วนะคะ ตอนนี้สวิตช์ยังคุกอยู่เพราะมีน้ำอยู่ใน หม้อข้าว แล้วก็ขยับหม้อ แล้วก็ขยับหม้อนิดนึงเพื่อให้สวิตช์มันอยู่เป็นสีเหลืองคือวอร์ม นี่ค่ะ ก็จะ อุ่นทิ้งไว้ ได้ตลอดทั้งวัน เป็น หม้อหุงข้าวแบบ อุ่นทิพย์นะคะ แล้วก็มีข้าวเหนียวอุ่นๆ ไว้ทานตลอดทั้งวันค่ะ ตอนนี้เรามาดู วิธีนึ่งข้าวเหนียวอีกวิธีหนึ่งนะคะในหม้อหุงข้าวไฟฟ้า ที่ แฟนเพจได้แนะนำมา ข้าวเหนียวไม่ต้องแช่ ข้าวสารเหนียวกับข้าวสารเจ้า3 ต่อ 1ค่ะ หลังจากที่สวิตช์วอร์ม ไว้สักครู่แล้วนะคะ เราก็มาเปิดดู หน้าตาข้าวเหนียวเป็นแบบนี้ค่ะ ก็แฉะไปนิดนึง ถ้าเป็นลักษณะนี้ก็คงต้องใช้ช้อนตักกินนะคะ อาจจะเป็นเพราะ ชนิดของข้าวสาร เราอาจจะอ่อนเกินไป หรือว่าเราใส่น้ำมากเกินไป ถ้าจะใช้วิธีนี้ ที่ง่ายแบบนี้เราก็ ครั้งต่อไปก็ต้อง ถ้าใช้ข้าวสารชนิดเดิมนะคะ เราก็ต้องลดน้ำลง ประมาณนิดหน่อย จากเดิม หน่อยนึง ก็คงจะ ได้ข้าวที่พอดี ไม่แฉะแบบนี้นะคะ ค่อนข้างจะแฉะแล้วก็ปั้นเป็นก้อนไม่ได้ค่ะ ไปลองดูเลยค่ะให้เห็นกันชัดๆนะคะ แล้วก็วิธีนี้ที่ใช้นึ่งกินทุกวันเพราะเป็นปริมาณมาก ข้าวเหนียว6ถ้วย ที่แช่แล้ว นะคะ ก็จะมีความนุ่ม สามารถ ปั้นได้ เหนียวนุ่ม แล้วก็ยังอยู่ในหม้ออัตโนมัติ หม้ออุ่นนะคะหม้อหุงข้าว อุ่นอัตโนมัติเราก็จะมีข้าวเหนียวนุ่มๆ ไว้ทานได้ตลอดทั้งวัน ข้าวสารเหนียว6ถ้วยก็ ทานได้ 3-4 คนค่ะ ทำง่ายประหยัดเงิน วิธีนึ่งข้าวเหนียว ที่ประลองให้ดูกันวันนี้2วิธี จากวิธีที่เคยทำนึ่งอยู่ทุกวันนะคะ วิธีนี้ก็ง่าย ได้ผลค่อนข้าง 100% วิธีที่1นะคะ นึ่งข้าวเหนียวที่แช่บนซึ้งนึ่ง ได้ข้าวจำนวนมาก6ถ้วย นี่จะเป็นวิธีที่2ที่ แฟนเพจแนะนำมา ก็ ข้าวไม่ต้องแช่แต่เป็นข้าวสาร เหนียวกับข้าวสารเจ้า3 ต่อ 1ใส่น้ำเกือบนิ้ว ก็จะค่อนข้างแฉะ เลือกวิธีที่ดีที่สุดนำไปปรับใช้กันนะคะ